งานงอกช่องจีนจ่อเอาผิดคนปั่นดราม่า LISA ในไทย ปมกล่าวหาบูลลี่เหลียงเซิน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ช่องรายการจีนจ่อเอาผิดคนปั่นกระแสดราม่า LISA BLACKPINK ในไทย หลังมีประเด็นบูลลี่เหลียงเซินเด็กฝึกในรายการดัง ชี้เข้าข่ายหมิ่นประมาท ล่าสุดก็มีการเปิดเผยข้อมูลว่าช่องประเทศของจีน ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายการ You With You ซีซั่น 3 นั้นจ่อฟ้องผู้ที่บิดเบือนข้อมูลและปั่นกระแสจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในตัวรายการ และเกิดความเสียหายกับ LISA เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระบุว่าช่องของจีนได้ทราบเรื่องราวดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่แฟนคลับอินเตอร์ของเหลียงเซินได้ส่งข้อมูลดังกล่าวไปให้ด้านของช่องจีน รับทราบและเตรียมดำเนินการกับผู้ที่แชร์คลิป จนทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือข้อความหมิ่นประมาทที่มีต่อ LISA กับทางรายการ เพราะในประเทศจีนนั้นมีความเข้มงวดเรื่องการหมิ่นประมาทเป็นอย่างมาก และกำลังจะดำเนินการทางการกฎหมายในเร็วๆนี้ แฟนคลับเหลียงเซินอินเตอร์บางส่วน เจ็บแค้นทวิตเดียนไทยที่เอาไอดอลเขาเป็นเครื่องมือปั่น สร้าง fake news ตัดต่อคลิปทำลาย LISA ไม่ตรงกับบทบาทในรายการ ตลอดได้ติดตามดูมาตลอด จึงดำเนินการเรียกร้องไปทางช่องของจีน ให้ดำเนินการจัดการอย่างเร่งด่วน ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า คีย์บอร์ดเป็นภัยชนิดใหม่ ใช้ทำเรื่องดีมันก็ดีกับตัว ใช้ทำเรื่องชั่ว หมายศาลก็จะส่งมาที่บ้าน คีย์บอร์ดนี่มันน่ากลัวจริงๆนะเธอนะฮะ ความเห็นที่2นะฮะ จะเช็คได้หรือยังข่าว YG จะฟ้องก็แตกลังกันไปทีหนึ่งแล้ว นี่จะโดน EI ฟ้องอีก ควรจะเช็คได้แล้วนะ ว่าถ้าเม้นอะไรที่มันสร้างสรรค์ไม่ได้ก็ไม่ต้องเม้น ถ้าสร้างกระแสแต่กระแสมันไร้ประโยชน์ก็ไม่ควรสร้าง ความเห็นที่2นะครับผม ขอให้ฟ้องจริงๆ เป็นตัวอย่างสักเคส2เคส ต่อไปใครจะพิมพ์อะไร จะได้คิดสักนิด เห็นคนมารุมด่าน้องเป็นหมื่นเป็นแสน ทั้งๆที่น้องไม่ได้ทำอะไรผิด หลายคนด่าหยาบคาย สร้างข่าวปลอม มาให้คนอื่นๆรุมด่าต่อ คือน้องไปทำอะไรให้ ถึงได้จงเกลียดจงชังขนาดนั้น ถ้าไม่รักไม่ชอบ ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ฟ้องเลยขนาดเราเป็นแค่แฟนคลับ อ่านแล้วยังโกรธ บางคนไม่ได้จะ educate อะไรเลยนะ ปั่นดราม่าเพื่อทำลายชื่อเสียงกันเลย ปล่อย fake news ให้คนเข้าใจน้องผิด แล้วก็ลบบล็อกแอด ปิดแอคหนีกันเต็มไปหมด แล้วน้องมีพ่อมีแม่ญาติพี่น้องที่ไทย เขาจะรู้สึกยังไง ถ้ามาอ่านเจอคนด่าว่าลูกเขาแบบนี้ บางคนไม่เคยดูรายการเต็ม ไม่เข้าใจบริบท ด่าน้องเหมือนรู้จักน้องมา 24 ปี และไม่ได้ตระหนักอะไรหรอก ไม่เคยดูรายการ ไม่เคยโหวตไม่รู้จักเด็กฝึก แต่รอโอกาสนี้มานานแล้วมากระทืบซ้ำ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม อยากให้ลิสฟ้องนะ ไม่ควรใจดีกับเรื่องแบบนี้ ตอนนี้มีหลายคนเปิดการ์ดบอกว่าน้องไม่กล้าฟ้องหรอก อยู่ต่างประเทศยุ่งยากดีเดคูไม่เห็นฟ้องจริงเลยบ้าบ้าตอนนี้มันไม่ใช่แค่ลิสกับครอบครัวต้อง suffer กับข้อความแย่ๆพวกนี้ แฟนคลับคนที่รักน้องก็ suffer ด้วย บางคนถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลเพราะเครียดกับข้อความพวกนี้ เหตุก็เพราะรักน้องมากนี่แหละ ถ้าลิสยอมฟ้องเงินที่ได้มาจะเอาไปทำการกุศลอะไรก็ได้ ปกติเราไม่คาดหวังอะไรมากมายกับน้อง แค่อยากให้เขามีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่อยากขอให้ทำจริง ๆ อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม คนพวกนี้ไม่เคยชอบน้องมันอยู่แล้ว ไม่เคยสนับสนุนน้องอยู่แล้ว ดังนั้นไม่มีความสงสารหรือเห็นใจใดๆทั้งนั้น ไม่ต้องพูดให้มากความ รอรับหมายศาลไปละกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ